ครับ
วันนี้
น้อง
ขึ้นเขาก็
เรา
พลอยคอยพูด น้องพลอยคอยพูด
อันตรายกว่า
เขาไม่ได้เป็นคนครับหรือคนถ่ายเขาครับ
วันนี้นะวันนี้เราเจอแล้ววันนี้
สวัสดีครับมาขึ้นเขาใหญ่กันครับ GP หนึ่งแปดวันนี้พาทริปจากวังน้ำเขียวมาขึ้นเขาใหญ่ครับ พาลูกมาครั้งแรก โอ้โหอุดมสมบูรณ์มากครับ
น้องสมบูรณ์ไม่ใช่น้องสมบูรณ์
งานขึ้นเขาการไปเรื่อย ฟังหลวงพ่อไปด้วย
หลวงพ่อเบามาก
หลวงพ่อเบาครับหลวงพ่อเบา
สมทานจากผู้อื่นงดเว้น
แง่ หลวงหลวงปู่อะไรครับหลวงปู่อะไรครับ
แล้วก็จะบอกปานาปนากาเมมิสาสุรา
ใครตอบได้ หลวงปู่ชาสุภัทโท
มุตระโทสถึงวันนี้เป็นต้น นี่เรียกว่าเราสมทานจากท่านผู้อื่น ผู้อื่นบอก ผู้ที่จะบอกเรานั่นก็เป็นที่น่าเลื่อมใสในการประพฤติในการปฏิบัติธรรม
จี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 ไปเรื่อยๆครับ
โอ้
วินัย
เราไม่รีบ
ยเห็นป่า ที่เต็มไปหมดเลยหนูจะ
จัญญามารยาทจะเป็นพระเป็นเนเป็น
เออสวยไหมล่ะลูก
สวย
ทายกทายิกาใช้ได้ก็ตาม
สวยไหมเข้าป่านะมันสวยอยู่แล้ว
หนูอยากเรียกว่าป่าสวย
แต่ว่าเป็นคำพูดที่จะทำให้เราเข้าใจ
เขาเรียกเขาลูกเขาใหญ่
อันนั้นเราก็งดเว้น
เขาสวย
เป็นศีลประการหนึ่งประการที่สองนั้น
คือเขา ใหญ่
ไม่ต้องสมทานกับใคร
ถิ่นภัยพนา
เพราะเราเข้าใจแล้ว
คือสัตว์สา
เราระลึกถึงพุทธคุณธรรมิคุณสังฆคุณแล้ว
ร่าเร งไงเสียงพ่อดีไหม
ดี
ซึ่งเป็นเจ้าของพระศาสนา
ล่องลอย
แล้วเราก็กำหนดว่า
มีสีดีร้องไงเนี่ยร้องไงต่อเนาะ
เราจะ สมทานศีลงดเว้นจากข้อวัดอันใดถ้าสมมติเป็นตัวเอง
โอ้ยมีหลาดน้อย
เอาตัวเองเป็นพยาน
ก็ยังขึ้นเขาได้นะครับ
อันนี้ยิ่งกว่าเก่า เป็นทิฏฐิภูตัว
โอ้โห
เป็นทิฏฐิภูโตเอาตนเองเป็นพยานของตน ที่เรียกว่าสมทานในตนเองเป็นอิสระ
Oh my god
ก็หมอดกายอ่อนหมอดกาย
อันนี้อาศัยตัวเอง ถ้าตัวเองนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์
รถมากันเยอะเลยเนี่ยรถ
เป็นผู้ที่ควรเชื่อได้
คนมา
เห็นภูเขา
มาจากไหนกันเยอะเขาลงมาจากเขาลูก
ตามความเป็นจริงแล้วอันนี้ก็สูงขึ้น
หนูเห็นเขาเยอะมาก
สูงขึ้นกว่า เราอาศัยตัวเราเองสูงขึ้นกว่าไปใช้คน
ต้นไม้เต็มไปหมด เขาก็เต็มไปหมด โอ้โห
เราจะบอกคนอื่นนั่นก็ดีอย่างหนึ่ง
หนูเห็นชัดๆก็ดีอยู่นะเนี่ยใช่ไหมพ่อ
แต่ว่าคนอื่นมันหนัก จะอาศัยคนอื่น ก็คล้ายๆแล้วว่ากำลังเรามันน้อย
บนนั้นน่ะมีเขาด้วย
เราต้องกอดคนอื่นเนาะ
ใช่ มีเขาก็มันอยู่บนเขาไงลูก
กำลังไม่มาก
มันก็เลยมีเขา
ต้องอาศัยคนอื่นเนาะ
โอ้โห เห็นป่าไม้เต็ม
แต่ความเข้าใจ
ไม่ใช่งัว
ไปหมด
ไม่มาก
นะลูก จะได้มีเขา
ความรู้ไม่มาก ความฉลาดไม่มาก
ภูเขาก็พอจะได้
เราต้องอาศั เป็นธรรมดา
มีคนรู้
อันนี้ยังหยาบไปหน่อยอาศัยตัวเองเป็นคนที่เชื่อตัวเอง
น้ำตกเอราวัณ
เป็นคนที่เชื่อตัวเอง เห็นตัวเอง
เอราวัณคนละที่ลูกอันนั้น
เห็นตัวเองชัด
กาญจนบุรี
กาญจนบุรี
เรียกว่ากรรมฐาน
มันไกลไปสำหรับเราลูกทริปเราหยุด
ช่วยตัวเอง
เมื่อกี้หนูเห็นภูเขา
แค่นิดเดียว
เป็นสัมปตวิรัตงดเด็ด
ด้วยอะ
ต้องรอเรามีวันหยุดเราถึงจะได้ไป
ขาดตัวเองหมด ไอ้ที่มัน
การนะจ๊ะ การนะจ๊ะ
สิ่งที่เรารู้เห็นว่าที่มันไม่ดีมันผิดจาก
ตอนนี้อยู่โคราช นครราชสีมาเขาใหญ่กันก่อน
ศีลของเรานี่เราก็เลิก
บ้านเราก็สวย
อันนี้ไม่
บ้านเราก็สวย
แต่ว่า ใช่มันจริงมันชอบโกหกเจ้าของนั่นเอง
รถวิ่งผ่าน
มันชอบโกหกเจ้าของ
เป็นหลายคัน
เหมือนเรามี มีหลักหกหลัก
ใช่ แมงกะไซเขาก็มากันเนี่ยลูกแมงกะไซ
เราตั้งไว้ กลางทุ่งนา หรือกลางแจ้ง
มอเตอร์ไซค์
เอาเหรอพ่อเรียกผิดใช่ไหม
หลักหกหลักนั้น
ใช่
โอ้ดูด้านข้างเลยลูก
มันเป็นหลักหกมุม
นี่มีหมอกมีหมอก
มีหมอกไหม
ถ้าเรา
ด้วย
มีหมอกไหมวันนี้มีหมอกไหม
เดินอ้อมไปทางทิศใต้มองไป
มี
มันก็ตรงทางทิศเหนือ
เยอะมากเห็นชัดๆเลย
ถ้าเราเดินไปทางทิศเหนือมองดูมันก็ตรงไปทางทิศใต้
มันเป็นรูปร่างเป็นเหมือนเหมือนรูปร่างเป็นรูปร่างเหมือน
ถ้าเราเดินไปทางตะวันออกมองไปมันก็ตรงไปทางทิศตะวันตก
แมวน่ารัก
ถ้าเราเดินไปทางตะวันตกเดินมองตรงไปมันก็ตรงไปทางตะวันออก มันเป็นไปอย่างนี้
มันเป็นรูปต่างๆ
เออ เนี่ยมันเป็นไปอย่างนี้
โอ้โหเห็นภูเขาเลยใหญ่มาก
ทีนี้
ผีเสื้อก็บินเยอะมาก
เราต้องเชื่อตัวเราเองอย่างแน่นอน ถ้าหากว่าเรามี
ลิงก็อยู่เยอะ
พุทธังธรรมังสังฆังมีหลักทั้งสามหมดเอาไปปักลงหนึ่งหลัก
ลิงแม่ก็มีลิงลูกก็มี
เราจะมองดูไปทางโน้นเอาหลักที่สองไปปักดู
ลิงพ่อก็มีด้วย
มองดูหลักข้างแรกไปหาหลักหกต้นที่สองมันก็ตรงกัน เอาต้นที่สามไปปักต่อกันสาม
โอ้ โอ้โอ้โอ้โอ
ลิงตัวนั้นก็ชื่อว่านิด
อัน้นี้ มันมีพยานรอบร่างตรงเลย
คุณแม่คนสวยมาไหมวันนี้ทำไมเสียงเงียบจัง
ต้นที่หนึ่งไปต้นที่สองต้นที่สามตรงไปทั้งนั้น
แม่คนสวย
วันนี้สวยมากเป็นพิเศษนะครับใส่ชุดสีชมพ
อันนี้มันมีพยาน ไอ้หลักู เดียวนี่มันสำคัญอยู่
ยังไม่ได้ใส่แว่นตานะเนี่ยถ้าใส่แว่นตานี่ perfect เลย
สำคัญอยู่ อย่างเขาจะตัดสมมติไปทาง
ก็มองไม่เห็นตา
ไปสู่บ้านเราเนี่ยเรายังไม่ใช่ มันตรงไปโน่นเราเดินอย่างเดียวเราเดินไปโน่นจะไปสู่บ้านโน้นมองไปสู่บ้านเราแล้วมันตรงไปโน่น
โอ้โหเห็นภูเขาเต็มไป เห็นภูเขาใหญ่มาก
อย่างนี้
ใหญ่ไหมลูก
เลย
มันก็ตรงไปเรื่อยๆไปยังไง
ใหญ่
พ่อล็อกข้างให้ก่อนอันตราย
อันนี้นะ เป็นอิสระนี่จะต้องถ้าหากว่ามันดีมันจะดีจริง
อย่าประมาท เพราะประมาทคือปลาที่ยังไม่แห้ง
ถ้าไอ้คนที่จะต้องเป็นพยานนั้น เป็นผู้เข้าใจในธรรมะจริง ๆ